วันนี้เราจะมาแกงเห็ดระโงกกัน ใส่พริกแกงแบบ อีสานนะคะ ตะไคร้ไม่มี ก็เลยแกงแบบอีสาน ใส่พริก
เกลือนิดนึง
ใส่ผงนัว ใส่เกลือนิดนึง
ผงนัว
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า สองทัพพี จริงๆถ้าไม่ชอบเค็มมากก็ทัพพีครึ่งก็พอ
ปลาร้า สองทัพพี
แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวพอเราใส่เห็ดลงไปน้ำเห็ดมันก็จะออกอีก
น้ำไม่ต้องใส่เยอะ
อันนี้เป็นเห็ดระโงก ตอนนี้โลละสามร้อยแปดสิบบาท อันนี้หนึ่งโล เห็ดไข่ พอเห็ดสุกแล้วเราก็เติมใบแมงลักลงไป แล้วถ้าไม่เผ็ดเราก็ใส่ลูกโดดนิดนึง แล้วก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ